นิยายเสียงเรื่องสั้น เรื่อง ครั้งแรกกับการเสียตัว เป็นชู้กับผัวเพื่อน สวัสดีค่ะ ดิฉันมีชื่อว่าแก้วค่ะ ดิฉันได้แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ ปีนี้ดิฉันก็จะมีอายุที่จะครบ สี่สิบ ปี ดิฉันนั้นได้แต่งงานอยู่กินกับสามีมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วดิฉันก็ได้มีลูกสาวคนหนึ่ง ซึ่งปีนี้เธอก็น่าจะเป็นวัยรุ่นแล้ว ตอนนี้ชีวิตของดิฉันอยู่อย่างมีความสุขมากๆค่ะ เพราะมีครอบครัวที่อบอุ่น และบ้านของดิฉันก็อยู่แถวๆตัวตลาดของหมู่บ้าน ในวันนี้เมื่อดิฉันทำงานบ้านเสร็จแล้ว ดิฉันก็เลยมานั่งรับรับลมอยู่ที่หน้าบ้าน ดิฉันเลยเห็นว่าลูกสาวของดิฉันได้มีเพื่อนชายที่สนิทอยู่หนึ่งคน แล้วก็เพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่อยู่บ้านติดกัน เมื่อดิฉันมองดูลูกสาวของดิฉันกำลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนๆของเขาอยู่นั้น มันทำให้ดิฉันได้มองดูแล้วก็นึกย้อนลงไป เมื่อสมัยดิฉันยังเป็นวัยรุ่น ซึ่งช่วงนั้นดิฉันเป็นคนที่รักเพื่อนเอามากๆ มันก็เลยได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น จนแทบจะเสียเพื่อนที่เป็นเพื่อนรักของดิฉันไป อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมดิฉันถึงเกือบจะเสียเพื่อนรักไป ถ้าจะให้เล่าจริงๆ ก็ต้องเริ่มจากที่ดิฉันยังเป็นวัยรุ่นอยู่ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งดิฉันกำลังจะไปเที่ยวกับเพื่อนสาวของดิฉัน ที่มีชื่อว่าเฟิร์น เฟิร์นเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ ก็เลยมีผู้ชายมาลายล้อม ที่จะเข้ามาจีบเฟิร์นอยู่เสมอๆ พอดิฉันไปเที่ยวกับเฟิร์นนั้น ก็มักจะมีผู้ชายมากมายมาหาเธอ ก็มีดิฉันนี่แหละค่ะ ที่คอยช่วย ช่วยเพื่อนรักไม่ให้ผู้ชายคนอื่นมาจีบได้ ก็เพราะว่าดิฉันเป็นผู้หญิงแนวห้าวๆ หนุ่มๆทั้งหลายเลยคิดว่าดิฉันนั้นเป็นสาวหล่อที่ควงเฟิร์นมาเที่ยว เมื่อเฟิร์นเห็นว่าฉันทำตัวเป็นแบบนั้นบ่อยๆ เฟิร์นก็เลยบอกกับดิฉันว่า นี่ยายแก้ว เธอน่ะทำตัวให้มันเหมือนเป็นผู้หญิงหน่อยสิ มัวทำตัวแบบเนี้ยแล้ววางนะ จะหาผัวไม่ได้กันพอดี ดิฉันก็เลยตอบไปว่า อ้าวอ้าวยายเฟิร์น ทำไมแกพูดแบบนั้นล่ะ ที่ฉันทำไปก็เพราะว่าปกป้องแกนะ ฉันกลัวว่าพวกผู้ชายเหล่านั้นน่ะ จะมาแทะโลมแกต่างหากล่ะ แล้วยังจะหันมาต่อว่าเรื่องนิสัยของฉันอีกเหรอ เฟิร์นก็เลยยิ้มและบอกว่า ไอ้เรื่องกันผู้ชายออกห่างจากฉันน่ะ ฉันเข้าใจว่าแกรักฉัน แต่แกก็ควรจะทำตัวให้สมกับเป็นผู้หญิงจริงเปล่าวะ เนี่ยดูสิ แกทำตัวแบบเนี้ย ใครๆเขาก็คิดว่าแกอ่ะเป็นสาวหล่อที่เป็นแฟนกับฉันนะ ดิฉันก็เลยบอกว่าช่างหัวมันไปไร ใครจะไปสน ปะ เราไปเที่ยวกันต่อดีกว่า อย่ามัวมาเสียเวลาเถียงกัน เรื่องไม่เป็นเรื่องเลย แล้วดิฉันก็ได้ไปเที่ยวกับยายเฟิร์นต่อ แล้วในขณะที่ดิฉันกำลังเดินเที่ยวอยู่กับยายเฟิร์นนั้น ก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินมา เมื่อดิฉันเห็นว่าผู้ชายคนนั้นกำลังเดินตรงมาทางนี้ ดิฉันก็เลยรีบพายายเฟิร์นเดินหนี เพื่อไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับผู้ชายอีก แล้วจู่ๆผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า เธอเธอ เดี๋ยวก่อนครับ คือผมเก็บกระเป๋าตังค์ของเธอได้น่ะ ผมเห็นว่าเธอทำตกอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็เลยรีบจะเอามาคืนให้ แล้วดิฉันก็หันไปถามยายเฟิร์นว่า นี่เฟิร์น กระเป๋าตังค์ของแกตกเหรอ ลองตรวจดูดีๆสิ เมื่อยายเฟิร์นตรวจดูแล้ว ก็บอกว่า เปล่านะแก้ว กระเป๋าตังค์ของฉัน มันก็ยังอยู่ อยู่นี่ไง ไม่ได้หล่นหายไปไหนนี่ แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า อ๋อ ไม่ใช่ของเพื่อนเธอหรอกเหรอครับ แต่เป็นของเธอนั่นแหละ เมื่อดิฉันตรวจดูก็พบว่ามันเป็นของดิฉันเอง ดิฉันก็เลยยื่นมือไปรับ แล้วก็พูดน้ำเสียงห้วนๆว่า ขอบใจนะ ที่เอามาให้น่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็ไปก่อนนะ แล้วผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า จะรีบไปไหนล่ะครับ ยังไม่ทันได้ทำตัว หรือว่าทำความรู้จักกันเลยครับ ผมมีชื่อว่ากล้องนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับ ดิฉันมองเขาด้วยหางตาแล้วก็บอกว่า ใครอยากจะไปทำความรู้จักกับนายฮะ ฉันยังไม่ได้ถามชื่อนายซะหน่อย ยายเฟิร์นก็เลยบอกว่า นี่ยายแก้ว ทำไมแกไปพูดแบบนั้นล่ะ เขาเป็นคนเก็บกระเป๋าตังค์มาคืนแกนะ แกควรจะพูดดีๆกับเขาเซ่ แล้วยายเฟิร์นก็หันไปที่ก้องแล้วก็บอกว่า สวัสดีจ้ะก้อง ฉันมีชื่อว่าเฟิร์นนะ ส่วนเพื่อนของฉันก็ชื่อว่ายายแก้ว อย่าไปถือสายายแก้วเลย แก้วอ่ะ มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ ก้องก็เลยบอกว่า อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ถือหรอกผู้หญิงห้าวๆแบบเนี้ย เขาว่ามีเสน่ห์ในตัวดี เมื่อดิฉันได้ยินที่ก้องบอก ก็รู้สึกเขินขึ้นมานิดๆ ก็เพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีผู้ชายคนไหน มาชมดิฉันสักคน ก็มีตากล้องนี่แหละคนแรก ดิฉันก็เลยบอกไปว่า อย่ามาพูดจาพล่อยๆนะ มีสนงเสน่ห์อะไร เลอะเทอะ แล้วหมดธุระหรือยังล่ะ ถ้าหมดธุระแล้วก็เชิญกลับไปได้แล้วนะ ฉันจะไปได้ไปเดินเที่ยวกับเพื่อนของฉันต่อ แล้วก้องก็บอกว่า เอิมถ้าไม่รังเกียจ ผมอยากจะชวนเธอ ทั้งสองคนไปกินข้าว ทำความรู้จักกันไหม เดี๋ยวผมเลี้ยงเองนะครับ เมื่อดิฉันได้ยิน ดิฉันกำลังจะตอบปฏิเสธไป แต่ยายเฟิร์นก็ชิงตัดหน้า พูดไปก่อนว่า ไปค่ะ ก้อง เฟิร์นกับแก้วกำลังหิว อยู่พอดีเลยค่ะ เรากำลังจะเดินไปหาของกินพอดี งั้นเราไปกินพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อดิฉันได้ยินที่ยายเฟิร์นพูดไปแบบนั้น ดิฉันก็เลยหันไปมองหน้าของยายเฟิร์น แล้วยายเฟิร์นก็หันมาขยิบตาให้กับฉัน แล้วก็ยิ้ม ดิฉันก็เลยต้องจำยอม ไปกินข้าวกับตากล้องด้วย เมื่อดิฉันกำลังทานข้าวไปนั้น ดิฉันก็เห็นว่ากล้องกำลังคุยกับเฟิร์นอย่างสนุกสนานอย่างออกรสชาติ ดิฉันก็เลยขี้เกียจจะไปขวางหูขวางตา ก็เลยปล่อยเลยตามเลยไป เมื่อเรากินข้าวกันเสร็จแล้วก้องก็ได้ขอเบอร์ของเฟิร์นไปแล้วก็กำลังจะขอเบอร์ของดิฉันด้วยดิฉันก็เลยบอกว่านี่อะไรจะมาขอเบอร์ของฉันไปเพื่อนายจะจีบเฟิร์นก็ไปขอเบอร์ของเฟิร์นคนเดียวเซ่ ก้องก็เลยบอกว่าคือที่ผมจะขอเบอร์ของแก้วน่ะเอาไว้โทรปรึกษาเรื่องเฟิร์นไงเพราะแก้วเป็นเพื่อนสนิทของเฟิร์นแก้วก็น่าจะรู้ดีกว่าใครว่าเฟิร์นน่ะเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะนะขอเบอร์หน่อยสิคิดเสียว่าเป็นค่าตอบแทนที่ผมเก็บกระเป๋าตังค์ให้ก็แล้วกันนะ ดิฉันก็เลยตอบไปว่านี่นายแค่เนี้ยนายทวงบุญคุณเหรอฮะก็ได้ฉันจะให้เบอร์โทรของฉันไปก็ได้เพราะฉันก็ไม่อยากติดหนี้บุญคุณของใครเหมือนกันแล้วดิฉันก็จดเบอร์โทรไปให้แล้วก้องก็บอกว่าขอบคุณนะครับสาวห้าวงั้นผมไปก่อนนะครับแล้วจะโทรไปหานะแล้วฉันก็บอกไปว่า นี่นายกล้ามาล้อเลียนฉันเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เมื่อดิฉันพูดจบก้องก็รีบวิ่งไปแล้วก็ทำหน้าทะเล้นใส่ดิฉันและหลังจากนั้นมาก้องก็ได้โทรมาปรึกษาเรื่องของยายเฟิร์นกับดิฉันทุกๆวันแม้กระทั่งเวลาที่ดิฉันจะนอนดิฉันก็เลยเอ็ดไปว่าเน่อีตาก้องนายจะโทรมาทำอะไรฮะโทรอะไรนักหนาเนี่ยฉันกำลังจะนอนอยู่แล้วนะโทรมาถามอยู่ได้ไม่รู้จักเวลาเวลามั่งเลยเหรอฮะนายน่ะ ก้องก็เลยบอกว่าเอาน่าสาวห้าวแค่โทรมาปรึกษาเรื่องเฟิร์นนิดๆหน่อยๆเองอย่าทำเป็นรำคาญเลยนะ ดิฉันก็เลยตอบไปว่า นิดๆหน่อยๆอะไรโทรทั้งวี่ทั้งวันและอีกอย่างนะอย่ามาเรียกฉันว่าสาวห้าวนะฉันเพื่อนเล่นของนายเหรอฮะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเหอะ ก้องก็เลยตอบมาว่า งั้น ถ้าไม่อยากให้เป็นเพื่อนเล่นงั้นก็เป็นแฟนเล่นก็ได้มะจะได้ไม่ต้องรำคาญผมอีก เมื่อดิฉันได้ยินที่ก้องพูดผ่านมือถือมาแบบนั้นดิฉันรู้สึกว่าเขินอายขึ้นมาอย่างหนักแล้วก็บอกว่าอย่ามาทำเจ้าชู้แถวๆนี้นะอิตาบ้าเดี๋ยวทุบดิ้นเลยไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมงั้นฉันจะนอนแล้วนะฉันง่วงมากๆแล้วนะ ก้องก็เลยบอกว่าแหมแหมแค่ล้อเล่นเองสาวห้าวอย่าทำเป็นคิดมากแซ่งั้นผมไม่กวนแล้วล่ะนอนหลับฝันดีนะครับสาวห้าวของผมถ้านอนไม่หลับก็คิดเสียว่ามีผมนอนอยู่ข้างๆนะครับจะได้หลับสบาย ดิฉันก็เลยตอบไปว่าเน่ยังเล่นไม่เลิกอีกนะอยากจะโดนจริงๆใช่ไหม เมื่อดิฉันยังไม่ทันจะพูดจบก้องก็ตัดสายไปซะก่อนดิฉันก็เลยจะนอนต่อแต่ดิฉันนั้นก็รู้สึกว่านอนไม่หลับแล้วก็นึกถึงแต่คำพูดของก้องที่พูดเล่นพูดหยอกกับดิฉันทำให้ดิฉันรู้สึกดีทุกครั้งเวลาที่ก้องพูด ที่เล่นที่จริงกับดิฉันโดยดิฉันไม่รู้ตัวแต่ดิฉันก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรมากเพราะว่ามันคือแฟนของเพื่อนรักฉัน ดิฉันนอนข่มตาหลับไป และหลังจากนั้นมาก้องกับเฟิร์นก็ได้ตกลงที่จะเป็นแฟนกันในที่สุด แล้วก็มีแผนว่าจะแต่งงานกันเดือนหน้า ดิฉันดีใจกับยายเฟิร์นด้วยที่กำลังจะได้แต่งงาน ทั้งๆที่ใจของดิฉันมันรู้สึกแปลกๆ แปลกๆ กับงานแต่งของเพื่อนรัก เพราะ ในใจของดิฉัน รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังเสียของรัก บางอย่างไปพร้อมๆกัน และแล้ว ก็มีอยู่วันหนึ่งก้องได้โทรมาหาดิฉัน แล้วก็ถามดิฉันว่า นี่แก้ว แก้วเห็นเฟิร์นบ้างไหมพอดีเฟิร์นน่ะเขางอนผมน่ะ ก็เลยไม่ยอมรับสายผมเลย แก้วช่วยผมทีสิ เนี่ยผมโทรหาเท่าไหร่ก็ไม่โทร ไม่ยอมรับโทรไม่ติดเลยนะ ดิฉันก็เลยบอกว่า เอ้า อีตากล้อง จะแต่งงานกันอยู่แล้ว ยังจะมีอะไรอีก กันนักกันหนาเนี่ย งั้นนายมารับฉันที่บ้านก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับยายเฟิร์นที่บ้านฮะ เมื่อก้องได้ยินอย่างนั้น ก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มารับดิฉันที่บ้าน แล้วก็นั่งรถไปที่บ้านของยายเฟิร์น เมื่อไปถึงก็พบว่าบ้านของยายเฟิร์นนั้นไม่มีใครอยู่เลย ดิฉันไปถามคนข้างๆบ้าน ก็ไม่มีใครรู้ว่าคนทั้งบ้านของยายเฟิร์นไปไหนกันหมด ดิฉันกับก้องก็เลยนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปตามเพื่อน ที่บ้านเพื่อนๆคนอื่นๆ เผื่อว่ายายเฟิร์นจะไปหลบอยู่ที่บ้านของใครสักคน แล้วจู่ๆฝนก็ได้ตกลงมา ก้องก็เลยพาดิฉันมาหลบฝนที่กระท่อมปลายนาหลังหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ห่างจากบ้านของผู้คนเป็นจำนวนมาก แล้วก้องก็ถามดิฉันว่า หนาวไหมแก้ว เอาเสื้อคลุมของผมไปใส่ก่อนไหม ดิฉันก็เลยบอกว่า ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย นายเอาเวลาไปคิดคำง้อยายเฟิร์นดีกว่า นายกำลังจะแต่งงานกับยายเฟิร์นอยู่แล้วนะ ยังจะสร้างปัญหาอีกนะ ก้องก็เลยบอกว่า ผมก็แค่หยอกๆเอง ไม่คิดว่าเฟิร์นเขาจะคิดไปเองน่ะ ดิฉันก็เลยถามไปว่า แล้วนายไปหยอกอะไรยายเฟิร์นมันล่ะ เฟิร์นถึงได้งอนซะขนาดนั้นน่ะ เพราะที่ฉันคบกับยายเฟิร์นมา เฟิร์นไม่ค่อยจะงอนใครง่ายๆนะ ก้องก็เลยบอกว่า ก็ผมไปหยอกว่า ถ้าผมไม่ได้เจอเฟิร์นในวันนั้น ป่านนี้เจ้าสาวของผมคงจะเป็นแก้วไปแล้ว เท่านั้นแหละ เฟิร์นวางสายแล้วก็หายไปเลย เมื่อดิฉันได้ยินที่ก้องบอก ดิฉันก็เกิดอาการหัวใจเต้นรัวๆ แล้วก็บอกว่า มันก็น่าสมควรอยู่หรอกอีตากล้องอีบ้า เล่นไม่รู้เรื่องเลย มันสมควรจะมาเล่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ เรื่องความรู้สึกของคนไม่ควรจะเอามาพูดเล่นแบบนี้นะ ยิ่งกำลังจะแต่งงานกันด้วยนะ ยิ่งต้องระวังให้มันมากๆ ระวังคำพูดรู้เปล่า จะเป็นเจ้าบ่าวอยู่แล้ว ยังเซ่ออยู่อีก ดิฉันพูดไป พร้อมกับหนาว น้ำฝนไปด้วย แล้วก้องก็บอกว่า ปากนี่นะ เก่งจริงๆนะเนี่ย สาวห้าวดูสิ นั่งสั่นอย่างกับลูกไก่ตกน้ำนะ เอาเอาเดี๋ยวผมจะเอาเสื้อคลุมมาสวมให้นะ ร่างกายจะได้อบอุ่นอบอุ่นขึ้น แล้วก้องก็เอาเสื้อคลุมมาให้กับดิฉัน แล้วก็มองดิฉันอยู่ใกล้ๆมันทำให้ดิฉันได้จ้องตากับก้องอย่างจริงจังดิฉันรู้สึกได้เลยว่ามันวูบวาบดิฉันคิดกับก้องเกินคำว่าเพื่อนแน่นอนแต่ถึงยังไงได้ล่ะเมื่อบรรยากาศมันพาไปรู้ทั้งรู้ว่ามันผิดแต่ความรักที่ไม่มี ไม่สมควรจะเกิดขึ้นมันดันมาเกิดขึ้นในใจของดิฉันเข้าอย่างจังและคืนนี้ดิฉันกับก้องก็ได้ร่วมกัน มีความสุขที่กระท่อมปลายนาจนดิฉันกับก้องสุขสุขสุขและเราสองคนก็ออกตามหาเฟิร์นกันต่อจนมารู้เข้าว่าเฟิร์นนั้นพาพ่อไปที่โรงพยาบาลอย่างกระทันหันและเรื่องคืนนั้นเฟิร์นไม่ได้งอนอะไรก้องเลยแม้แต่น้อย เพราะรู้ว่าก้องเป็นคนที่ชอบพูดเล่นแต่เฟิร์นรีบวางสายก็คือว่าพ่อของเฟิร์นป่วยหนักกระทันหันทั้งคู่ก็เลยเข้าใจกันได้ดีและแล้วก็มาถึงวันที่ก้องกับเฟิร์นต้องแต่งงานกันคนที่ไปร่วมงานนั้นล้วนแต่ดีใจกับคนทั้งคู่ที่ได้ตกลงร่วมใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแต่มีเพียงดิฉันที่ไม่ได้มีความสุข แต่มันกลับกลายเป็นว่าดิฉันทุกข์ใจอยู่คนเดียวที่เห็นของที่ตัวเองรักมากๆหลุดมือไปต่อหน้าต่อตา และหลังจากเสร็จงานแต่งดิฉันก็ได้ย้ายมาอยู่กับบ้านญาติๆที่ต่างจังหวัด เพียงเพื่อหวังว่า จะมาเลียแผลใจไม่อยากเห็นภาพที่มันสะเทือนใจมันปวดร้าวในจิตใจจนดิฉันได้มาเจอกับสามีในคนปัจจุบันดิฉัน เข้ามาสามีของดิฉันเข้ามาทำให้ฉันลืมเรื่องเก่าๆทั้งหมดที่เคยจำมาจนหมดหายไปแล้วก็ได้แต่งงานมีลูกจนถึงทุกวันนี้แหละ เรื่องราววัยรุ่นของดิฉันดิฉันหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันนะคะที่ได้ฟังเรื่องราวงั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคน ถ้ามี ประสบการณ์อีกดิฉันจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ